ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆชาวสวนยูคาทุกท่านเนาะ หลังจากที่ หว่านปุ๋ย แล้วก็ไถแหกกบปุ๋ย สภาพก็จะออกมาประมาณนี้ทุกท่าน เป็นยูคาในที่ต่ำเนาะเป็นทุ่งนา พอดีไถ 2-3 วันเพิ่งเสร็จนะครับ เป็น K7 อายุจะเข้า9 เดือนแล้วล่ะ ไถออกมาแล้วก็สภาพก็จะประมาณนี้ครับ กันไฟด้วย กำจัดหญ้ากบปุ๋ยด้วย ก็รอเตรียมตัว ลงทุ่งนา นะครับ แล้วก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ ดูได้ชมกัน รออัดฟางก่อน พอดี เขาจะมาอัดฟาง เขาขอซื้อฟาง ถ้างั้นผมไถไปแล้วเนี่ย เขาจะมาอัดพรุ่งนี้ พอดีล่าช้าไปนิดนึง รถเกี่ยวมันเพิ่งมาเกี่ยวข้าวให้ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิป ลงไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณครับ